สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงชุดไทบ้านนะครับที่หลายๆคนเรียกกันนะฮะว่าชุดนี้เนี่ยมันดียังไงบ้างนะครับและน่าเปิดหาหรือเปล่านั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับสำหรับชุดไทบ้านนะครับหรือว่าชุดนีออนตัวเนี้ยนะครับผมจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ global นะครับวันที่ 15 พฤษภาคมนั่นเองนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้พามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากส่วนหมวกก่อนเลยนะครับสำหรับหมวกเนี่ยจะบวก AGI กับ DEX นะครับอย่างละ4นะครับ damage อย่างละ 5% นะครับตีคนเนี่ย 3% นะครับแล้วก็กันคนได้ถึง 6% ครับถ้าบวก12นะครับเราจะได้ตีคนอีก 8% เลยนะครับและบวก15นะครับการโจมตีของคุณเนี่ยมีโอกาส 3% ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดตาบอดเป็นเวลา1วิครับซึ่งจะมี cooldown ด้วย4วินาทีนะครับแล้วก็ถ้าบวก18นะครับถ้าเราโจมตีเป้าหมายที่ติดตาบอดเนี่ยจะทำให้ P damage แล้วก็ M damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% ครับหมวกตัวนี้ก็เอาไว้เล่น PVP อะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีหรือว่าเอาไว้ combo กับพวกนกฮูกดำอะไรอย่างงี้ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีพวกค่าตีคนกันคนอยู่แล้วด้วยนะครับต่อมานะครับจะเป็นส่วนหน้าครับส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นแว่นครับแว่นตัวนี้นะครับจะบวกในเรื่องของค่า luck นะครับแล้วก็ damage 4% แล้วก็ตีมอนธาตุไฟเนี่ยแรงขึ้น 6% ครับถ้าบวก12เนี่ยตีมอนธาตุไฟแรงขึ้นอีก 10% นะครับและบวก15นะครับก็จะกันไฟ 12% นั่นเองนะครับส่วนตัวมองว่าเฉยๆนะครับมันจะเน้นไปทางธาตุไฟซะมากกว่านะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนหลังนะครับส่วนหลังเนี่ยจะเป็นตัวป้ายนีออนตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะบวกค่า VIT 7นะครับ damage M damage 4% นะครับแต่ Move Speed ของเราจะโดนลดไป 2% ครับแล้วก็ตัวนี้จะบวกในเรื่องของ Reduction นะครับทั้งกายภาพแล้วก็เวทอย่างละ 5% ครับบวก12เนี่ยจะนี่ครับ Damage Reduction ต่อ All Race Monster นะครับก็คือกันทุกเผ่า 4% นะครับและบวก15ครับก็จะกันทุกขนาดอีก 4% ก็เรียกได้ว่าเป็นหลังสายถึกแต่ผมก็มองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนลดพวก Move Speed ด้วยนะครับก็มีหลังอื่นที่ดีกว่านะครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเรานะครับก็คือเจ้าตัวชุด Zero Point Neon หรือบางคนเรียกว่าชุดไทบ้านนะครับชุดนี้จะบวก Attack กับ M Attack 5.5 นะครับเจาะเกราะอย่างละ 6% Move Speed 2.5 ครับ Skill Damage นะครับ 2% นะครับแล้วก็ All Stat 5 ครับถ้าบวก 15 นะครับหลังจากที่เราใช้ Skill Burst จะทำให้เราได้ P Damage แล้วก็ M Damage สูงถึง 24% เป็นเวลา 6 วิครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับบวก 18 นะครับจะได้ reduction อย่างละ 6%นะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆคนรอกันเพราะว่าเป็นชุด wishing ด้วยมันหาไม่ยากสายฟรีดองตั๋วมาก็สามารถเปิดได้แลกการันตีได้แล้วบวก P damage กับ M damage 24%เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตัวเนี้ยทุกคนสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับใครที่ไม่มีพวกชุดSky City หรือว่าชุดจากกิจกรรมแพงๆแบบ Bowling Chase อะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยถือว่าโอเคสามารถ boost damage ได้เยอะนะครับยิ่งใครเล่นพวกอาชีพแมวนะครับที่กด skill burst อย่างตัว skill รูปหมาป่าหรือว่า skill รูปพริกเนี่ยครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มตัว damage bonus ตรงนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็น Rune Knight ก็มี skill แปลงร่างอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะเพิ่ม 24% เป็นเวลา 6 วินะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวชุดไทบ้านนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับชุดนี้นะครับที่จะมาวันที่ 15 พฤษภาคมปี 2024 ของ Serv Global นะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือใครที่ดองตั๋วรอไว้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอเปิดกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมว่าไอชุดที่จะมาเนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง Junqko ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ